นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 15 ตอน คนไร้ค่า น้ำมนต์สะดุ้งโหยงทันทีที่ได้ยินเขาทวงคำขอที่พูดไว้ตั้งแต่กลับมาถึงบ้านใหม่ๆ จะให้เขาไปอาบน้ำเองก็เกรงว่าจะยังไม่ไหว จะไม่เช็ดตัวให้ก็กลัวเขาจะเหนอะหนะนอนไม่สบาย จึงลุกไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็ก พร้อมกับชามใส่น้ำขนาดย่อม แล้วกลับมานั่งคุกเข่าบนเตียงข้างๆชายหนุ่ม ซึ่งกำลังกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ คุณก็ถอดกระดุมเสื้อสิ จะเริ่มเช็ดอย่างไรดี เธอรู้สึกวางตัววางหน้าไม่ถูกเลย ถอดให้ผมหน่อยสิครับ ผมทำไม่ถนัด เขาทำเสียงออดอ้อน หญิงสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก รู้สึกเหมือนมือตัวเองสั่นเล็กน้อย เกิดมาไม่เคยถอดเสื้อให้ผู้ชายคนไหนมาก่อน แม้แต่พ่อแท้ๆ เธอใช้มือคลำไปที่อกกว้างของเขา โดยหลุบตาต่ำลง พยายามไม่มองเมื่อปลดกระดุมเสื้อออกหมดแล้ว ก็พยุงให้เขานั่งตัวตรง เพื่อถอดเสื้อเชิ้ตนั้นออก จากนั้นจึงนำผ้าขนหนูชุบน้ำบิบหมาดๆแล้วเอามาค่อยๆเช็ดไปที่แผ่นหลังของเขา สักพักก็หันมาเช็ดที่ด้านหน้า ถูเบาๆไปที่อกกว้างนั้น เช็ดไม่มองแล้วจะสะอาดทั่วเหรอครับ เขาถามพร้อมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ก็ตรงไหนยังไม่ได้เช็ดคุณก็บอกก็แล้วกันเธอตอบเสียงค่อย มือก็เช็ดไปหน้าก็ก้มงุดงุด สายตาค้างอยู่ที่ผ้าปูเตียงลายทางสีน้ำตาลสลับขาวนานแล้ว เวลาคุณเขินแล้วจะหูแดง รู้ตัวไหม เขาอมยิ้มพูด ฉันไม่ได้เขิน แล้วทำไมหูแดง ฉันไม่ได้หูแดง เธอรีบยกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดหู ทิ้งผ้าขนหนูไว้บนอกเขาและจังหวะนี้เองที่ทำให้ชายหนุ่มเอ็นดูเธอจนอดใจไม่ไหว จึงดึงร่างบางมากอดไว้แนบอก แถมยังก้มลงไปดอมดมผมยาวที่อยู่เคลียร์ไหล่เธออีกต่างหาก ปล่อยนะ เธอรีบผลักเขาออก โอ้ย เขารู้สึกเจ็บแปลบๆที่ต้นคอทันทีที่โดนผลัก สมน้ำหน้า ฉันไม่เช็ดให้แล้ว ทำเองเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน หญิงสาวพูด พลางถอยออกห่างหนุ่มร่างหนาตรงหน้า อ้าว ก็ผมแค่กอดนิดเดียวเอง ผมไม่กอดแล้วก็ได้ เช็ดต่อนะครับ ชายหนุ่มลากเสียงยาวออดอ้อน ไม่ จอมพลหน้าเจื่อนลงเมื่อได้ยินคำปฏิเสธเสียงแข็ง คิดแล้วก็ไม่น่าใจร้อนรีบไปกอดเธอเลย อุตส่าห์ได้อยู่ใกล้ๆ จนหัวเข่าเธอเกยมาที่ต้นขา แต่ตอนนี้เธอกลับถอยห่างไปชิดขอบเตียงเสียแล้ว เข้ามานั่งใกล้ๆผมหน่อยสิ ผมทำอะไรคุณไม่ได้มากหรอก อย่างดีก็แค่กอด คนเจ็บพูดเสียงอ่อน คุณมันไม่น่าไว้ใจเลยจริงๆ ขนาดใส่ปลอกคอไว้อย่างนี้ยังลามกได้ จริงๆ ควรจะเปลี่ยนชื่อจากจอมพลเป็นจอมหื่นมากกว่า ถ้าคุณจะให้ผมชื่อจอมหื่นจริงๆ ผมเปลี่ยนก็ได้นะ ตามใจคุณเลย ผมยอมเปลี่ยนชื่อเพื่อคุณนะเนี่ย เขาพูดเอาใจ เรื่องเปลี่ยนชื่อน่ะ ฉันไม่ได้อยากให้คุณทำเพื่อฉัน แต่อยากให้ทำเพื่อแม่ ถึงแม้คุณจะไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องงมงาย แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ฉันอยากให้คุณคิดถึงแม่เป็นหลัก ถ้าคุณยอมเปลี่ยนชื่อ คุณก็จะทำให้แม่สบายใจ โอ้ย คนอย่างผมไม่มีปัญญาทำอะไรให้แม่สบายใจได้หรอก พอเรื่องนี้จบก็มีเรื่องใหม่มาให้แม่ขัดใจอีก ผมมันลูกนอกคอก ทำอะไรก็ไม่เคยได้ดี ไม่เคยถูกใจแม่สักอย่าง ไม่เหมือนพี่แทนนี่ รายนั้นเขาทำอะไรก็ได้ดั่งใจแม่ เขาทำตามใจแม่ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วคุณเคยลองทำอะไรตามใจแม่บ้างไหม เคยสิ ตอนเข้าเรียนมหาลัยไง ตอนนั้นผมอุตส่าห์ยอมเรียนบริหารตามที่แม่สั่ง แต่มันไม่ชอบจริงๆ เลยไม่ค่อยได้ไปเรียน จนจบปี2ก็เปลี่ยนไปเรียนวิทย์การกีฬา แล้วผมก็เรียนจบภายใน4ปีด้วยนะ ถ้าไม่นับว่าเสียเวลาเรียนบริหารไป2ปี น้ำมนต์ได้ฟังคำตอบของเขาก็เริ่มเข้าใจ ใช่ว่าเขาจะไม่อยากทำตามใจแม่ แต่เขาก็ไม่ชอบขัดใจตัวเองเหมือนกัน ในเมื่อแม่ขอให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาจึงทำไม่สำเร็จ ในขณะที่แทนคุณน่าจะเป็นคนเก่ง ทำอะไรตามที่แม่บุญธรรมสั่งก็ทำสำเร็จไปหมด จอมพลก็เลยถูกเปรียบเทียบ หญิงสาวไม่กังขาในความรักที่แม่เขามีให้เขา เพราะสังเกตเห็นได้ชัดว่าคุณรัตนาวิตกกังวลมากเพียงใด ตอนที่หมอดูบอกว่าลูกชายกำลังจะมีเคราะห์หนัก ถ้าไม่รักก็คงไม่ห่วงขนาดนั้น แต่เป็นเพราะแม่เขาคาดหวังมากเกินไปว่าลูกชายแท้ๆจะต้องเก่งไม่แพ้ลูกชายบุญธรรม จนเกิดการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่าจะไปพูดกับคุณรัตนาอย่างไร ให้ยอมรับในตัวลูกชายคนนี้ในแบบที่เขาเป็น แต่คิดว่าน่าจะพูดกับชายหนุ่มตรงหน้าได้บ้าง ให้เขาเข้าใจถึงความคาดหวังของคนเป็นแม่ ฉันเข้าใจคุณนะ ให้เรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ มันก็ไม่มีกำลังใจจะไปเรียน แต่คุณก็ต้องพยายามเข้าใจแม่คุณบ้าง ว่าท่านคงหวังไว้สูง เพราะคุณเป็นลูกชายแท้ๆของท่าน ท่านก็คงอยากให้คุณได้ไปบริหารบริษัทต่อจากพ่อคุณนั่นแหละ ผมอยากไปบริหารบริษัทต่อจากพ่อที่ไหนกันเล่า ผมตื่นมาก็ออกกำลังกาย ไปหาอะไรอร่อยๆกิน ไปดูหนัง พอค่ำก็ไปกินเหล้า หมดไปแล้ววันๆหนึ่งสนุกจะตาย ไม่เห็นอยากจะทำงานเลย ที่ไม่อยากทำงาน เพราะไม่อยากไปทำที่บริษัทพ่อใช่ไหมคะ เธอคิดว่าเขาอาจจะไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาของพ่อ ลึกๆแล้ว เขาอาจจะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง เปล่า ไม่อยากทำงานอะไรเลย สิ่งที่ผมอยากทำมีอย่างเดียวคือ อยากให้คุณรักผม พูดจบ เขาก็ทำหน้ากระลิ้มกระเหลี่ยใส่หญิงสาว จนเธอต้องถอนหายใจออกมาให้ได้ยิน โธ่เอ้ย อุตส่าห์นึกว่าลึกๆแล้ว เขาอาจจะมีความคิดอะไรดีๆบ้าง แต่ที่ไหนได้ เธอเอือมระอากับความทะลึ่งลามกของเขาเหลือเกิน คนเราน่ะ ถ้าล่องลอยไปวันๆ ไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อใคร หรือแม้แต่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง แม้จะรวยล้นฟ้า แต่มันก็คือคนไร้ค่านะคะ ใช่ ผมเป็นคนไร้ค่า แม่ก็บอก พ่อก็บอก แล้วตอนนี้คุณก็บอกอีก เขาน้อยใจอย่างหนัก จนน้ำมนต์รู้สึกได้ จึงต้องรีบปลอบ ฉันไม่ได้บอกว่าคุณไร้ค่านะคะ แค่บอกว่าคนที่ไม่มีความสามารถทำอะไรเลยเนี่ยไร้ค่า แต่ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย เพราะตอนดูไพ่ให้คุณ ไพ่ก็บอกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าจะเอาอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ ก็แปลว่าคุณเป็นคนมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ฉะนั้นฉันเชื่อว่าถ้าคุณคิดอยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาบ้าง คุณก็จะต้องทำได้ดี แล้วมันก็จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณเป็นคนมีคุณค่านะคะ เธอให้กำลังใจ แล้วจะให้ผมทำอะไรล่ะ แล้วคุณอยากทำอะไรล่ะ ผมอยากเล่นบาส หรือไม่ก็เตะบอล เล่นบาสกับเตะบอลแบบนักกีฬาอาชีพน่ะหรอ ใช่ แต่พ่อแม่ผมไม่มีวันยอมหรอก เขาอยากให้ผมไปทำงานที่บริษัท อยากให้ไปบริหารงานต่อจากพ่ออย่างที่คุณว่านั่นแหละ แล้วคุณเคยไปไหม ไม่เคยหรอกไม่อยากทำ ยังไม่เคยไปก็แปลว่ายังไม่เคยลองทำเลย ทำไมถึงคิดว่าไม่อยากทำซะแล้วล่ะ หญิงสาวคิดว่าน่าจะค่อยๆตะล่อมให้เขาลองไปทำงานที่บริษัทพ่อเขาดู อย่างน้อยพ่อแม่เขาจะได้เห็นว่าเขาพยายามแล้ว อย่างฉันเนี่ยก็ไม่เคยสนใจเรื่องการดูไพ่ยิปซีมาก่อนเลยนะ แต่พอมันจำเป็นก็ลองไปหาตำรามาอ่านดู ศึกษาไปสักพักก็ชอบขึ้นมาได้ คุณอย่าปิดโอกาสตัวเองที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิคะ ลองไปทำดูก่อน คุณอาจจะชอบก็ได้นะ น้องก้าวก็ไปทำงานกับพ่อมาปีหนึ่งแล้ว มีแค่ช่วงหนึ่งที่ไม่ไป เพราะไปคอยตามเฝ้าพี่แทน แต่ตอนนี้ก็กลับไปทำแล้ว ถ้าเกิดผมไปทำแล้วออกมาไม่ดี พ่อก็จะหาว่าผมไม่เอาไหนอีก พูดจบ เขาก็ยื่นผ้าขนหนูคืนให้เธอ แล้วลุกไปหยิบชุดนอนในตู้ จากนั้นก็เดินเข้าห้องน้ำไป โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ